แม้นี่วันนี้เพิ่งขายผมได้เป็นคนแรกเหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วเอาเงินมาตบใหญ่เลย
ตบใหญ่เลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 12 เดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. 2561 ครับ ที่ตรงสี่แยกนินจาหรือสี่แยกพับพลาถนนพญาสัจจาอำเภอเมืองชลบุรีหรือตรงเมืองใหม่เนี่ยนะครับก็จะมีตลาดนัดซึ่งเขาจัดกันมาหลายสิบปีแล้วล่ะครับบริเวณนี้มันเป็นที่จัดสรรแล้วก็ พวก เศรษฐีก็ยังไม่ได้มาปลูกบ้านกันนะครับก็จะเป็นที่ว่างเปล่าเนื้อที่หลายหลายไร่เลยทีเดียวครับเป็นไร่ๆนะครับแล้วก็เป็นถนนเยอะแยะเลยนะครับก็จะทุกๆวันศุกร์ กับวันเสาร์ครึ่งวันวันศุกร์เต็มวันกับวันเสาร์ครึ่งวันเนี่ยนะครับก็จะมีตลาดนัดซึ่งเราเรียกกันว่าตลาดนัดนินจาหรือบางครั้งเนี่ยเมื่อก่อนจะเรียกว่าตลาดมืดเพราะว่า ไม่มีไฟก็ มาจุดตะเกียงกันเอาของมาวางขายกันของที่วางขายเนี่ยนะครับนี่ครับมีด โหมีดโบราณนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอุปกรณ์ทางการเกษตรอุปกรณ์ทำสวนเครื่องมือก่อสร้างอะไหล่รถยนต์อะไหล่มอเตอร์ไซค์เอาเป็นว่ามีทุกอย่างสากกระเบือยันเรือรบหาอะไรไม่เจอแถวไหนเนี่ยธูปเทียนยังมีเลยครับเนี่ยท่านผู้ชมนี่ไหมมีธูปมีเทียนแล้วก็ข้อสำคัญเนี่ยราคาเนี่ยถูกมากๆพระเครื่องก็มีนะครับพระเครื่องเนี่ยก็มีหลายแผงเลยทีเดียวต้นไม้ เนี่ยมีตั้งแต่บอนสีไม้ประดับอันนี้อะไรเนี่ยกางเกงเสื้อผ้ามือหนึ่งมือสอง มีทั้งนั้นแหละครับ มีทุกอย่างที่นี่เนี่ยอันนี้รองเท้ามันเป็นรองเท้ามือสองรองเท้ามือหนึ่งแล้วราคาเนี่ยคู่หนึ่ง50 บาท สภาพดีทุกอย่างเลยนะครับถ้าท่านมาเดินชมเนี่ยท่านจะเพลิดเพลินมากเลยนะครับก็บอกว่าหาอะไรไม่เจอให้มาตลาดนัดนินจาครับ
วันศุกร์ ตั้งแต่เช้า จนถึงวันเสาร์ เที่ยงวันเนี่ยนะครับที่สี่แยกนินจาตรงเมืองใหม่ชลบุรีเนี่ยนะครับก็จะมีตลาดนัดซึ่งมีอย่างยาวนานเมื่อก่อนเขาก็เรียกว่าตลาดมืดก็คือไม่มีไฟฟ้าไงตอนกลางคืนพ่อค้าแม่ค้าต้องจุดเทียนกัน แต่ว่าที่นี่มันมีสากกระเบือยันเรือรบเลยนะครับไม่ว่าจะต้องการอะไรเนี่ยที่นี่ก็จะมีขายมีทำอาหารเสื้อผ้ามือสองมือหนึ่ง สากกระเบือเครื่องแต่ว่าวันนี้ แม้แต่การติดฟิล์มนะวันนี้โทรศัพท์มันแตกครับเดี๋ยวจะมาติดฟิล์ม เนี่ยเขามีร้าน อุปกรณ์โทรศัพท์รับติดฟิล์ม มีทั้งปลีกทั้งส่งเอ้าร้านติดฟิล์มแต่มีต้นไม้ขายด้วยครับท่านผู้ชมแต่ว่าจะติดฟิล์มก่อน
ครับที่ไม่จบเป็นจอ60 บาทรุ่นเลยครับ
สวัสดี
60 บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกเต็มจอ 60 บาททุกรุ่น
ช่างผมจะเอาโทรศัพท์มาติดฟิล์ม
ครับผม
เลยครับ
ทีนี้รับติดฟิล์มทุกรุ่น
ฟิล์มกระจกเต็มจอ 60
ทุกรุ่นครับ
เอาปิดเสียงหน่อยเดี๋ยว
บาททุกรุ่นเลยครับฟิล์มกระจกเต็มจอ60
จะโดนลิขสิทธิ์
<laughs> 60 บาทเต็มจอครับ
เนี่ย ติดนี่คุณภาพในการติดฟิล์มนี่เท่ากับตามห้างเลยใช่ไหม
ตามห้างครับตามห้างก็คิดร้อย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติว่าพี่ติดฟิล์มอันนี้เท่าไหร่เนี่ย
200 ตอนนี้ถ้าเป็น
ยี่ห้อซัมซุง
ตอนนี้เป็นจอโค้งจอโค้งก็คือไม่ต้องติดเป็นแบบ hydrogel อย่างเงี้ยคือมันไม่แตกอย่างนี้ครับ
โอ้โอ้คุณ
อันนี้จะ250 บาทครับ
250 บาท
ครับผม
โอ้
รับประกันหลังการขายแตกร่อนนำมาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนให้ฟรีโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ
เหรอโอ้ มาเปิดที่ปกติเปิดร้านที่นี่ประจำหรือไปเปิดที่อื่นด้วย
ที่อื่นด้วยครับแต่ตรงนี้ประจำที่วันศุกร์อะครับ
ทุกวันศุกร์
ครับ
วันเสาร์ล่ะ
วันเสาร์อยู่ตรงข้างหน้า
อ๋อวันเสาร์ก็อยู่
ครับ
อ้าวแล้วทำนี่ร้านติดฟิล์มเนี่ยขายต้นไม้ด้วยหรือแม่ค้าคนสวย
ครับพอมีกับเขาบ้างนิดหน่อย
ค่ะ
อ๋อเอา
ถึงแล้วโทรหาพี่นะคะ
เดี๋ยวมาดูซิว่าเขาขายต้นไม้ด้วยอ้าวตอนนี้ยังไม่มีลูกค้าพ่อค้ามาขายต้นไม้หน่อย
ได้
มา โอ้เดี๋ยวนี้นะ ร้านขายชา ร้านขายกับข้าวร้านเสริมสวยมีบอนขายหมดเลย นะมันเป็นยุคของบอนครองเมืองโอ้มีบอนเล็กๆน้อยๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ขายอะไรมั่งเนี่ยอันนี้อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นหงสุวรรณนะคะพี่อันนี้เราปลูกเองใช่
หงสุวรรณ
เป็นหงสุวรรณ
หงสุพรรณหรือหงสุวรรณ
หงสุวรรณค่ะ
หงสุวรรณแล้วอันนี้
ครับตัวนี้จะเป็นพวกลูกไม้อะค่ะ
ลูกมาหงสุวรรณเนี่ยพี่รู้จักชื่อราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ได้600ค่ะอันนี้เราเลี้ยงเอง
600นะ
ใช่
โอ้แล้วมีอะไรเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยอะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นลูกไม้ค่ะพวกลูกไม้
เหรอ นี่มัน
ใช่
ลูกแง่ของบอนนี่อะไรเนี่ยนี่บอนอะไรตอนนี้
อันนี้บอนกระดาษค่ะ
บอนกระดาษ
ใช่อันนี้
ต้นแค่นี้เอามาขายแล้ว
แยกออกมาจากต้นแม่มันใช่
เหรอนี่มันด่างแน่นะ
อันนี้ด่างค่ะแต่ว่าถ้าเราเลี้ยงแบบนี้มันจะเวลาลูกออกมามันจะไม่ติดเผือก
ลูกออกมาทำไมนะ
มันจะไม่เป็นเผือกอะค่ะไม่ขาวมากใช่
อ๋อมันจะไม่เป็นอ๋อมันไม่ขาวมากต้นเท่าไหร่เนี่ยตะขามบอนกระดาษด่าง
ใช่ ตัวนี้1,500ค่ะ
1,500 บาทอ้าวแล้วลูกแง่เล็กๆนี่ละอะไรเนี่ย
ครับ อันนี้จะเป็นหูช้างค่ะ
หูช้าง
ค่ะ
ด่างเหลือง
ใช่ค่ะตัวนี้มันก็จะด่างออกแล้วค่ะ
แล้วมันด่างแน่นะ
จะมีด่างสามจุดแบบนี้นะคะ
ไหนมัน อ๋อมีด่างแล้ว
แล้วก็ด่างเข้าหูตัวนี้
นี่ต้นแค่นี้เอามันยังเพิ่งออกมาจากท้องแม่มันกี่วันเองเนี่ยเอามาขายแล้วเนี่ย
แล้วก็ด่างตัวนี้ อันนี้ค่ะ ตัวนี้ได้ประมาณ3 เดือนนะคะ ประมาณ 3 เดือนได้ใช่ค่ะ
3 เดือนแล้วเหรอ นี่มีต้นนี้ด้วยเนี่ย
ค่ะ
โอ้อันนี้มีด่างตรงไหนเนี่ย
กัน อันนี้ก็จะด่างเข้าหูตรงนี้เห็นไหมคะด่างขอบเห็นไหมคะก็ด่างกลางใบ
อ๋อด่างเข้าหู พ่อแม่มันด่างใช่ไหม
ด่างค่ะ แล้วก็จะเป็นนี่ด่างเข้าหูนี้ แล้วก็ด่างหู
นี่ถ้าเกิดว่าพี่ซื้อไปแล้วมันไม่ด่างทำไง
ตัวนี้พวกการเลี้ยงไม้ด่างได้นะคะพี่
ครับ
พวกบอนตัวนี้นะเวลาเราเลี้ยงน่ะ
ครับ
เราจะลุ้นทุกใบเลย เราจะลุ้นทุกใบของมัน เพราะว่าพ่อแม่เขาด่างอยู่แล้ว แต่ตอนนี้กรณีที่เราเลี้ยงถ้าเราไปตั้งแม่เนี่ย ลูกออกมามันจะมีทั้งด่างและไม่ด่าง
โอ้จ้ะ
ใช่ นะครับ
พี่ได้ข่าวว่าไอ้หูช้างด่างเหลืองเนี่ยมันแพงมากเลยนะ
ต้นเท่าไหร่ ช้าง 4,000ค่ะพี่
ต้นละ 4,000 เลยเหรอเธอบอกว่าแบบ
ค่ะ
นี่ 4,000 บาทเนี่ยต้นแค่นี้
ครับ ดีมันด่างให้เราเห็นแล้วดีกว่าเราไปซื้อที่มันลุ้นด่างที่เขาขายกัน 4,000ใช่
เหรอต้นละ 4,000
อันนี้จะมีด่าง
นี่เขาบอกต้นมันพอมันโต
กระดาษจะมีอะไร กระดาษจะมีต้นนี้
น้องไอ้หูช้างด่างเหลืองเนี่ยพอมันโตโตใหญ่ๆมันมีลูกมีเต้าได้เนี่ยเขาบอกราคามันเป็นหมื่นเป็นแสนเลยเหรอ
ค่ะ ใช่แล้วแต่ใบแล้วแต่การด่างของมัน
เหรอโอ
อันนี้มัน้จะด่างเยอะพี่เห็นไหมคะ
โอ้นี่มันถ้าเกิดพี่ไปเลี้ยงแล้วมันตายขึ้นมาทำไงเนี่ย
ด่าง อันนี้
เลี้ยงยากไหม
โอกาสไม่ยากนะพี่ที่หนูเลี้ยงอ่ะเลี้ยงง่าย
เอาหนูเลี้ยงไงบ้างเอาวิธีการเลี้ยง
ปกติเราก็โดนแดดโดนฝนได้หมดเลยแดดร้อยฝนร้อยได้หมด
เป็นไม้กลางแจ้งเหรอ
ใช่ค่ะได้หมดปกติ
แล้วจะพี่ไปอนุบาลอย่างนี้ต้องไปทำยังไงเพิ่มเติม
ไม่ต้องอบไม่ต้องอะไรเลยพี่เลี้ยงได้ปกติเลยค่ะ
เอาไปวางต้องแช่น้ำแช่อะไรไหม
หนูไม่แช่นะหนูไม่ได้แช่ใช่ค่ะ
ไม่ต้องแช่เอาไปวางต้องรดน้ำทุกวัน
ไม่ทุกวันค่ะพี่เราดูแค่ดินเฉยๆถ้ามันเริ่มแห้งๆจริงๆเราก็ค่อยรดเขาอะไรเงี้ยเราไม่ได้
อ๋อค่อยๆรดน้ำเนาะโอ้ที่มันโตไปนี่ถ้าพี่เอาไปขายนี่ถ้ามันใหญ่กว่านี้หน่อยขายได้กี่บาทอะ
ใช่ รดทุกวันไม่ได้ โอ้อันนี้แล้วแต่ไซส์ของมัน
เลอ
ค่ะแล้วแต่ไซส์ของมัน
คุณพี่สนใจไหมครับ
<laughs>
หูช้างด่างเหลือง2ต้นเนี่ย 8,000
ค่ะ
เอ๊ะเราจะซื้อดีไหม
ลองดูกันค่ะพี่แต่ว่าเวลา
พี่ว่านะ 8,000 บาทถ้ามันโตเลี้ยงสักเดือน2เดือนมันจะโตขนาดไหนครับ
มันอยู่ที่แดดด้วยนะคะแดดอยู่ที่แสง
มันชอบแดด
ใช่อยู่ที่แดดอยู่ที่แสงที่เราเลี้ยงถ้าเราอยู่ที่ร่มมากก็ไม่ดีถ้าพวกเนี้ยถ้าอยากเราอยากให้มันด่างอ่ะพยายามโดนแสงแดด
ครับ อ๋อโดนแสงแดดนะมันจะด่าง
ใช่ให้มันด่างที่ใช่ค่ะมันต้องเน้นแสง
โอ้ มาติดฟิล์มแต่ว่า
พี่แบบไหนคะยื่นได้นะคะ
จะซื้อบอน
พี่คะ
<laughs> เอาไปลงทุน
พี่
จริงๆแล้วดูลองเสี่ยงดูนะครับเนี่ย
ฟิล์มเหรอคะ เอาแบบไหนคะ
ไม่ต้องเสี่ยงหรอกครับเขาบอกว่ามันเป็นหูช้างด่างเหลืองถ้าต้นโตๆเนี่ยนะครับมันเป็นหลักหมื่นหลักแสนเลยนี่2ต้น 8,000 บาทอ่ะผมตัดสินใจอ่ะ
เป็น กระจก นะคะ
ตกลง ลงทุนซื้อหูช้างด่างเหลือง2ต้น
ค่ะ
นี่จริงๆอยากซื้อเยอะกว่านี้ ที่บ้านมีอีกไหม
<laughs> มีค่ะ
ไม่เผื่อคนทางบ้านเขาดูแล้วเขาอยากได้โอ
อ๋อ้
บ้างขายต้นละ 4,000 ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับเบอร์อะไรขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยแม่ค้าคนสวย
061ค่ะ
061
572
572
9879
9879อ่ะตกลงเดี๋ยวแพ็คให้พี่เลย2ต้น
ค่ะพี่ขอบคุณนะคะ
ท่านผู้ชม มาซ่อมโทรศัพท์ แต่ว่า มาซื้อบอน <laughs> สรุปค่าซ่อมโทรศัพท์60 บาทแต่ว่าบอน 8,000 โอเคครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีคุณพี่มาซื้ออะไร
เอาผมมาเปลี่ยนหน้าจอ
มาเปลี่ยนหน้าจอแล้ว ไม่ไปเปลี่ยนตามห้างมาเปลี่ยนตามตลาดนัดมันดียังไงครับ
มันดีคือถูกไง
อ๋อมันดีคือถูกนะ
มันถูกค่ะ
ที่ตลาดนัดนี้เนี่ยนะมันไม่ได้มีแค่เปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์นะมันมี
อืม
ต้มยำแกงเผ็ดแกงป่าโอ้ยเครื่องมือช่างอะไรเต็มไปหมดเลยก็เดินไม่หวัดไม่ไหวเนื้อที่ประมาณหลายกิโลเมตรเลยเนี่ย ถ้าว่างๆก็มาเดินนะครับตลาดนินจาตรงสี่แยกพลับพลาชลบุรีมีวันศุกร์กับวันเสาร์
เพราะว่าเราซื้อเนี่ย
นะครับ
ไข่ลูกอะไรอย่างเงี้ยใบหนึ่งอะไข่หนึ่งใบหนึ่งก็8-9
โอเค โอ้ นะ
พันใช่ไหมแต่ตอนนี้เราไม่ต้องลุ้นแล้วมันติดด่างเราเห็นเลย
ติดแล้ว
ใช่เป็นต้นเลย
พี่เลี้ยงมั้งเปล่าครับ
ผม มีแต่เศรษฐีวินสันธรรมดาผม
โอ้มีเศรษฐีวินสันนะตอนนี้เขาบอกว่าต้องเศรษฐีวินสันต้องไปไล่แจกกันนะ
ใช่ ต้องถ้าด่างอะ
ต่ อไปหูช้างด่างเหลืองมันอาจจะต้องไปไล่แจกกันป่ะเนี่ย
ไม่ละค่ะพี่เพราะว่าตัวนี้มันราคามันได้แล้วอยู่เขาอยู่แล้วไม่มี
โอเคโอเค ย้ายบ้านนะครับย้ายบ้าน <laughs> ย้ายจากร้านโทรศัพท์ไปอยู่ <laughs> ขอบคุณมากครับท่านผู้ชมถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ถ่ายแล้วเหรอจ้าอุ้ยเดี๋ยวไปแต่งหน้าก่อน
โอ้ โอ้จะโปรโมทว่าตลาดนี้มีแม่ค้าสวย
โอ้ย โอ้ยพี่เห็นพี่ถ่ายอยู่สวยนะพี่ลูกชิ้นไหมจ๊ะ เอาไหม
ไม้ละกี่บาท
ไม้10 บาทพี่
ไม้ละ10 บาท
จ้า
โอเคไม่มีมือถือแล้วครับเนี่ยไม้ละ10 บาท
ป้อนให้ก็ได้
ขอบพระคุณ เดี๋ยวจะป้อนเลยเหรอเอานี่มีเสื้อผ้าด้วยครับเนี่ย43 ตัว 100 3 ตัว 100ผม โอ้ย ตอนนี้2 ตัว 100นี่ถ้าเกิดซื้อไปทำงานเนี่ยโอ้โหมันเหมาะมากเลยนะครับเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยเสื้อยีนอย่างดีเลยเนี่ย เสื้อยีนอย่างดีเลย
ขายไม่แพงนะคะ
ขายถูกมากเลยฮะ อันนี้ตัวละ100โอ้เป็นชุดหมีเนี่ยนะตัวละ100 บาทเหรอครับ
จ้า
อันนี้แม่ค้าใช่ไหม
จ้า
โอ้ขายดีไหมเนี่ย
เรื่อยๆไม่
เรื่อยๆนี่ก็คือไม่ค่อยดีเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผู้ชม
ขายของราคาไม่แพงมาก
เดี๋ยวท่านผู้ชมมาซื้อหน่อยเนี่ยโอ้โหเขาขายถูกมากเลยเนี่ยตลาดนินจาเนี่ย ดูที่กางเกงยีนตัว199 บาท เนี่ยอาหารตามสั่ง
100
อ๋ออันนี้ตัวละ100
130 100
โอ้ครับท่านผู้ชมนี่ โอ้ กางเกงยีนอันนี้กางเกงยีนใหม่กางเกงยีนใหม่ใช่ไหมครับ ตัว199 บาทเองอ่ะโอ้ถูกมากเลย เนี่ยมีทุกไซส์ทุกเอวเลยอ่ะ แม่ค้าก็สวยเนาะ มาเดินที่ตลาดนินจานะครับนี่มีโอ้โหไม่อย่าไปเอ่ยชื่อยี่ห้อ MIX มิกนะโอเคขอบคุณนะครับ เดินของเก่าของใหม่ โอ้ ข้าวเกรียบปลาก็มีอุ้ยเราชอบตัวเลยดิข้าวเกรียบปลา นี่ ข้าวเกรียบปลา ข้าวเกรียบปลาเท่าไหร่ครับ20 บาทเดี๋ยวเอาข้าวเกรียบปลาห่อหนึ่งนะครับ แล้วก็โอ้ตรงนี้ก็มี
เลี้ยงมาหลายปี
โอ้คุณพี่ ยังสาวมานั่งขายต้นไม้ อันนี้เสน่ห์จันทน์ขาวเท่าไหร่ครับเนี่ย
1,500ค่ะ
1,500 บาท โอ้มีต้นไม้ทำไมใบเป็นเงามันสวยจังเลย
เช็ด
เอาอะไรเช็ดมันครับเนี่ย
สำลี เช็ดกับสำลีกับ
สำลีเช็ด
ค่ะกับ
โอ้ แล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
มะพร้าว ไอ้นั่นน่ะ ช้างเผือกใบบัว
อ๋อช้างเผือกใบบัวโอ้ขายดีไหมครับเนี่ย
อุ้ยเพิ่งมาขายวันนี้เอง
เข้ามาขายวันนี้บ้านอยู่จังหวัดไหนครับ
อยู่นี่แหละ
อ๋ออยู่นี่นะมาขายตลาดนัดนะ
แขนเนี่ยไปบ่อยเลย
อะไรนะครับ
ออก YouTube บ่อยเลย
อ๋อออกอยู่ตอนนี้เป็นแฟนคลับ
เอ้าแม่ก็ YouTube เหมือนกันก็บอกสิ
อ๋อนะมาซื้อคุณป้าไอ้คุณพี่หน่อยอย่าเรียกคุณป้านะโอ้
โอ้ยคุณป้าได้แล้ว77แล้ว
77แล้วเนี่ยนะยังมานั่งขายต้นบอนนะครับพี่
ชอบ
อ๋อชอบนะอันนี้อย่าง
ที่บ้านเยอะเลย
ที่บ้านเยอะอย่างต้นนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไหนอันเนี้ยกระถางใหญ่นี่200
โอ้เอาไปเลยเนี่ย เอาอุดหนุนหน่อยครับไหนถามแล้ว
ค่ะ
แล้วนี่อะไรฮะเนี่ย
ไหนเสน่ห์จันทน์ขาวค่ะ
เสน่ห์จันทน์ขาวได้เท่าไหร่
1,500
1,500โอ้เอาโอ้มีแคคตัสเนาะ
จ้ะนี่อากาเว่
อากาเว่แล้วเดี๋ยวกี่โมงกลับเนี่ย
ก็กลับ <laughs> ขายก็กลับเลยค่ะ
ขายหมดก็กลับเลยอ๋อนี่แล้วเวลามานี่หิ้วมายังไงเนี่ย
ใส่รถมา
อ๋อใส่รถมาขับรถเองเหรอครับ
ฝากนู่นมากับลูกเขา
อ๋อมากับลูกนะเอาลูกมาขายเสื้อผ้าเก่าๆทุก
เนี่ยดูทุกใจ EP เลย
EP เลยโอเคขอบคุณมาก
ไปจังหวัดไหนดูทุกจังหวัด
อ๋อขอบคุณมาก
ของแกอะไรอ่ะ
โอ้มาเจอแฟนคลับในร้าน
ของแก ไอ้นู่นเนี่ยแกไปปาจุงปาจีนแกไปไม่เพจอ่ะเพจอะไรของแกไม่รู้
โอ้เนี่ยนะดู นี่ นู้เขตอะไรแล้วดูได้ไงแล้วนี่ขายเสื้อผ้ามือสองมือหนึ่งหรือมืออะไร
มือสองค่ะ
มือสองตัวละ20 บาทเหรอ
ค่ะ
อุ้ย มันใส่ได้เป้าไม่ขาดนะ
ไม่ขาดค่ะ
เอาไหนลองโชว์สักตัวที่20 บาท
เอาสิจะเอาคันดีขนาดไหนคะ
ดูที่ดูที่โอ้เนี่ย20 บาทนะ
ค่ะ
นี่กางเกงผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
โอ้ท่านผู้ชมมาเลยเนี่ยที่นี่มันถูกมากเลยอ่ะ
มากเลย เนี่ยค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะ20 บาท
20 บาท แหมมันน่าซื้อเอาไปนุ่งนะเนี่ย
อันช้างเผือกใบ
เราก็ไม่
อย่างนี้ก็คือ20 บาทเหมือนกันอ้วนท้องใส่ได้
อ๋อนี่คนอ้วนก็มีนะไซส์คนอ้วนก็มี
ค่ะ
โอ้โหเอาเป็นว่ามีตั้งแต่หูช้างด่างเหลืองราคา 8,000 จนถึง
ของคุณแม่ลดให้ได้
โอ้นะเขาเกลียบมีทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชม
ของเองนะไม่ได้ซื้อมาของเองลดให้ได้
อ๋อไม่ใช่ไม่ได้ซื้อมาเป็นของตัวเองลดให้ได้
ค่ะ
งั้นผมจะต่อเสน่ห์จันทน์ขาวลดได้เท่าไหร่
แต่เมื่อกี้บอก1,500นะ
ใช่ครับ
เอาไป1,300อ่ะ
เอาไป 1,300 เสน่ห์จันทน์ขาว 1,300 ไอ้นี่200 เป็น
จ้า
1,500 โอเค
ค่ะ
ท่านผู้ชมโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับ อันนี้อะไรครับเนี่ยต้นอะไร
ต้นกระท่อมครับ
อ๋อกระท่อมก็มีเนาะอ๋อกระท่อมก้านแดงต้นเท่าไหร่ครับ
ต้นละ200ครับ
ต้นละ200โอ้มีใบกระท่อมขายด้วย
ครับ
ใบกระท่อมขายเป็นกำเท่าไหร่
ถุงละ20 บาทครับ
ถุงละ20 บาทมีพระเครื่องด้วย โอ้ผมก็ไม่ชำนาญพระเครื่องคงไม่ถามราคาดีกว่า นะโอ้ขอบคุณมากครับ โอ้ย ท่านผู้ชมมาจบคลิปกันที่คุณป้านี่เองเนี่ย
ค่ะ
มาจบกันที่แฟนคลับนี่แหละ
แฟนคลับตัวจริงเลย
โอ้แฟนคลับตัวจริง
เพราะว่าดูทุก
อ้าว
EP
ดูทุก EP แล้วที่บ้านเลี้ยงกล้วยไม้บ้างไหมครับ
ไป
เลี้ยง
เดี๋ยวผมขอที่อยู่แล้วผมจะส่งเห็ดหลินจือไปให้กิน
อ๋อเหรอ
เห็ดหลินจือแดงผมปลูกเอง
เหรอ
นะช่วยบำรุงสุขภาพผู้สูงวัยนะต้มน้ำกินบังเอิญไม่ได้ถือมาด้วยเดี๋ยวผมซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอชื่อที่อยู่เดี๋ยวจะส่งไปให้นะครับ
โอเคโอเค จ้าจ้า
ได้เลยท่านผู้ชม
แกที่ขอที่อยู่แก เดี๋ยวแกทำให้ของกับลูกสาว
จบคลิปกันตอนเย็นเนี่ยนะครับ จบที่คุณพี่นี่แหละไม่เรียกคุณป้าเราเรียกคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ส่วนนีเกตแก้ว
สุวรรณีเกตแก้วนะขายบอลขายเสื้อผ้าอยู่ตัวตลาดนินจานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เฮงเฮงเดี๋ยวก็ไป
แม้แล้วนี่วันนี้เพิ่งขายผมได้เป็นคนแรกเหรอ
ใช่
โอ้โหแล้วเอาเงินมาตบใหญ่เลย
ตบใหญ่เลย
<laughs> แต่ดีจัง
โอ้ยไปขายกล้วยไม้อยู่ตรงไหนเลยวะ
เนี่ยร้านอยู่ผมอยู่ตรงข้ามนี่เองครับร้านกล้วยไม้
อันนี้เหรอ
ติดกับเคอรี่เนี่ยครับ
มีกล้วยไม้อะไรมั่งอ่ะ
โอ้มีทุกอย่างเลยครับแต่ตามในคลิปมีเลย ราคาผมมาซื้อขายกล้วยไม้ต้นละ150 บาทคุณพี่ขายบอนต้นหนึ่งเป็นพันโอ้
ก็ช่วงนี้มันมีกระแสไง
นี่มีกระแสนะเดี๋ยวไปดูตัวเองใน YouTube นะครับแล้วก็ช่วยบอกลูกบอกหลานว่าคุณพี่เป็นดาราแล้ว
จ้า <laughs> เป็นดาราตั้งนานแล้วมีอยู่ในนี้แล้ว
เอาเลย
ครับในช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยนะครับฝนฟ้าก็ไม่ค่อยมีแล้วมาเดินเที่ยวกันที่ตลาดนัดนินจานะครับก็อย่าลืมใส่หน้ากากกันมาให้เรียบร้อยนะครับมีของทุกอย่างบางทีท่านนึกอะไรไม่ออกก็จะไปหาซื้ออะไรเนี่ยมาเดินตลาดนัดนินจาเฟอร์นิเจอร์เก่าเฟอร์นิเจอร์ใหม่กระทะหม้อหุงข้าว สัตว์เลี้ยงโอ้มีทุกอย่างจริงๆนะครับแล้วก็อาหารอร่อยๆเนี่ยร้านค้าผักหญ้านะครับผักก็มาจากทางเหนือผักเมืองหนาวทุกอย่างจริงๆเลยครับตลาดนัดนินจาขอบคุณครับสวัสดีครับ